โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับผมซึ่งก็วันนี้นะครับผมจะมาทำการเปิดกาชา เจ็ด ปีในเซิร์ฟเวอร์ Japan อีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้เป็นการเปิดแบบเดี่ยวๆแล้ว ซึ่งหลังจากที่ผมได้เปิดตู้นี้ไปเนี่ยผมได้โกคูเบอร์ไวมาหนึ่งตัวใช่ไหมเออแล้วก็อันนี้ไปเปิดนอกรอบผมก่อนจะมาอัดคลิปนี้ผมไปเปิดนอกรอบมาประมาณร้อยกว่าเม็ดได้แล้วผมก็ได้โกคูเบอร์ไวเพิ่มอีกสองตัวนะคือแบบได้มา เหมือนแบบ <laughs> ตอนมาครั้งแรกมันแบบโอ้โหคนเปิดหาแล้วแบบต้องการมากๆนะแต่ว่าพอวนกลับมาแค่ครั้งเดียวเนี่ยโอ้โหมันได้จนล้นเลยอะดูดิคือผมเห็นอย่างเงี้ยมันมันน่าตามรอยประวัติศาสตร์เดิมเลยที่ว่ามันจะซ้ำบ่อยเหมือนในเจ้าโกฮังเวอร์ไวแน่ๆครับผมไอโกฮังกับเซลเนี่ย ในอนาคตนะ มันจะมาบ่อยอย่างนี้เลยนะครับผมนั่นแหละนะครับในคลิปนี้ผมจะมาเปิดตู้เจ็ดปีกันซึ่งก็ไม่ต้องถามเป็นตู้เจ็ดปีของคู่ไหนนะครับผมชอบคู่ของร่างสี่อยู่แล้วซึ่งผมก็ยังไม่ได้เปิดแบบยังไม่ได้ได้ทั้งคู่นะก็ขอแบบอยากให้มันได้สักตัวหนึ่งก่อนค่อยไปเปิดตู้ที่ยังไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งนั่นแหละนะฮะคลิปนี้ผมมีงบอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบเม็ดนะครับผมก็ถ้าตามนี้คือเท่ากับว่าคลิปนี้ผมจะได้เปิดในประมาณเจ็ดมันติได้นะครับเจ็ดรอบเลยทีเดียวซึ่งก็มีโอกาสได้แหละนะครับเอ้ย เจ็ดมันติเจ็ดปีไง ไม่ได้คิดมาก่อนนะเนี่ยหรือว่ามันจะมาวะนะครับนะเจ็ดมันติเจ็ดปีก็ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมไปลุยเลยดีกว่านะครับเริ่มจากมันติแรกของเราช่วงนี้ก็น่าจะ หลายๆหลายๆบ้านหลายๆคนน่าจะอยู่ในช่วงตรุษจีนป่ะเออ ได้ข่าวว่าเขาไหว้เจ้าอะไรกันนะครับผม วันนี้ผมก็เพิ่ง คือทางบ้านผมก็ไปไหว้เจ้าแหละ ผมชอบอย่างนึงตรงไหว้เจ้าที่ว่ามันมีขนมขนมเค้กให้กินฟรีได้ขนมลานะครับผม นะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าวันตรุษจีนหรือว่าวันไหว้เจ้าสักอย่างอะไรของของเขาเนี่ยมันจะทำให้ดวงของเรามันดีหรือเปล่า เป็นซูเปอร์เบเกโต้ฮะ แต่ถ้าจะออกเป็นคู่ของโกคู จี ที กับเบกาต้า จี ที ซูเปอร์ไซย่าผมก็ไม่ว่าเลยว่าผมต้องการมากเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับผม นะฮะ ตัวที่สองแล้ว ตัวที่สาม ซินเชลอน เอส อาร์ ว่ะ ถ้ามันออก มีลางสังหรณ์ว่ามันจะออกมาเนี่ยเจ็ดปีเนี่ย Giant Storm นับปะ ทำไมมันมันชอบให้เราลุ้นแบบเล่นตัวมากๆมันไม่ยอมออกตอนแรกๆมันจะออกท้ายๆนะเนี่ย ผมว่าผมน่าจะได้โกคูเวิลด์ไวมาเพิ่มอีกตัวแน่ๆว่ะมันน่าจะออกมาแบบทำท่าโพสอย่างนั้นแน่ๆเลยว่ะ ยังไงฮะ เฮ้ย ออกตัวท้ายจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย กูได้แล้วเว้ยกูได้แล้วเว้ยกูได้แล้วเว้ยเฮ้ย ใจเต้นเลยว่ะโอ้โห ได้จริงเหรอได้ ว่าแล้วมันออกตัวท้ายผมมีลางสังหรณ์แปลกๆจริงๆเว้ยยอมรับเลยขนาดผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ Japan ไม่ใช่เป็นเซิร์ฟเวอร์หลักเนี่ยผมยังได้แล้วผมยังดีใจมากเลยอะโอ้โห นะได้แล้วครับเจ็ดปีโกคูเบกต้าสี่ ก็เดี๋ยวน่าจะได้ทำคลิปแน่ๆแหละมารอดูว่ามันเป็นยังไงสำหรับตัวนี้ของเจ็ดปี ได้แล้วโอ้โห ดีใจว่ะ เล่นออกตัวท้ายเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเปิดอีก multi หนึ่งเพื่อเอารอบฟรีนะฮะ มันมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ งั้นเดี๋ยวจบแล้วเนี้ยผมไปเปิดตู้นั่นแหละตู้มูวี่แล้วครับผมเพราะว่ามันมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนี่ย นะครับเราได้คู่สี่คู่ล่างไซยาสี่ไปแล้วนะครับ นะเดี๋ยวย้ายไปเปิดตู้ภาคซูเปอร์โบลี่ต่อ โอ้ย <laughs> ออกแบบอย่างนี้เลยฮะ multi นี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรออกมาเซอร์ไพรส์ให้กับเรานะครับผม ดูจากคู่บินแล้วเนี่ยสิบแปดกับโกเทน นะฮะ อืม อืมฮึอืมฮึอืมฮึเนโอ เอส อาร์ ว่ะมาครับต่อไปเป็นรอบฟรีของตู้โกคูกับเบกต้าสี่นะครับผม น่าเป็นรอบสุดท้ายของตู้นี้แหละเพราะว่าผมได้คู่หนึ่งมาแล้วไงเดี๋ยวไปเปิดคู่หนึ่งต่อนะครับผม นะ เอาเข้าจริงก็คืออยากได้อยากได้ตัวของ ที โอ อาร์ โกคูกับเบต้าครับผม ถ้าได้ปุ๊บเนี่ยผมจะได้ทีมผู้นำลีกมันมาเฮ้ยแต่เจ็ดปีมันก็นำ จี ที Hero ไม่ใช่เหรอวะ นะครับ แต่รอบนี้นะครับผมเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ว่าเป็น เทนชินฮังเจ้าสึแล้วก็ยำฉา มันเป็นคู่ที่การันตีตัวละคร feature นะครับไม่ feature ก็ เอ เอส อาร์ สามตัวแหละ จะเป็นยังไง แม่ก๊อต อันนี้อันนี้น่าจะออก feature ครับ โกคูสี่ปีครับมาจนได้ นึกว่าจะไม่เจอหน้าแกละนะ อันนี้เนี่ย Japan ผมเนี่ยปวดลุงเลยนะเนี่ยเพราะว่าผมได้สี่ปีเนี่ย Japan บ่อยมากจริงๆฮะสี่ปีโกคูนะ อุ้ย โอ้ ตรงธีมว่ะ <laughs> สี่ปีโกคูออกมาแล้วแล้วก็ออกโกคูหมัดมังกรตัวนี้จากภาค จี ที มา จะมีตัว จี ที อีกหรือเปล่า เบต้า เอส อาร์ จี ที ถือว่าออกตัวตรงตรงทีมตู้มากเลยฮะออกตัวละคร จี ที ทั้งสองตัว นะ มีอีกไหมมีอีกไหมมีสะพายปะ หมดแล้วปะ ซาตานนะผมโอเค ถือว่าปิดฉากอย่างสวยงามครับปิดฉากด้วยโกคูสี่ปีของเรานะต้องบอกว่าโกสี่ปีนี้เป็นคู่ลิงก์ให้กับไอ้คู่ของไซยะสี่เจ็ดปีได้ดีมากๆนะดังนั้นได้มาก็ คือถ้าใครได้มาแล้วยังไม่เคยมีหรือว่ามีน้อยได้มาก็ถือว่าน่าจะโอเคนะ มันเป็นคู่ลิงก์ของเจ็ดปีเลยก็ว่าได้แหละตัวเนี้ยนะครับผม ป่าก็จบกันไปครับสำหรับตู้ของโกคูเบเกต้าสี่ครับผม ต่อมาเป็นตู้ของโกคูและเบเกต้าก็อตและ ตู้นี้ก็เป็นอีกหนึ่งตู้ที่ดีมากๆนะครับผมอยากได้อยากได้ทุกตัวในนี้เลยพวก แอล อาร์ ตัวอื่นนี่คือไม่ได้มีนะครับผมไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะ นะ อืม แต่ว่าไอ้คู่สองล่างไซยะสองนี่ผมมีแล้วนะครับไป มันตีแรก มันค้างที่ step สองนี่หว่า เบเกต้ามาว่ะ เบเกต้าจะฟิลไหมหรือว่าจะเล่นตัวยังไงฮะ ไม่ฟิล <laughs> ปล่อยขึ้นเต่าอย่างเร็วเลยลากปุ๊บแม่งปล่อยปั๊บเลยฮะ นะ เพราะเวลาจะมันจะฟิวชั่นมันจะมีแบบชะงักเล็กน้อยแต่นี้แม่งปล่อยไปเลยครับผมแบบเหมือนรีบ สามสี่ รอบนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผมอืม อือหือโกคูก๊อตมาว่ะ โกก๊อตนี่มันมาในกาชานี้ของผมได้มาสองตัวนะโกก๊อตแดง มันมันผูกดวงอะไรไว้หรือเปล่าวะไอโกก๊อตแดง โกก๊อตออกมาออกได้แต่ออกเป็นไอคู่หน้าตู้นี้ได้ไหมวะ <laughs> ต่อไปนะครับเป็นอีกหนึ่ง multi นะครับผมก่อนรอบฟรีนะครับผมผมต้องเล่นต้องใช้สูตรขัดดวงหน่อยไหมเออไปกดอะไรสามทีที่เขาชอบทำกันอะนะ หนึ่ง สอง สามแต่อาร์ตสวยมากเลยครับผม มา multi ที่สองนะครับผมของตู้นี้ รอบแรกเราเกลือไปแล้วเมื่อกี้นะครับผม ไม่ยอมฟิวชั่นบีเกต้าเนี่ย พิกโลสิบแปด อันนี้ไม่น่าจะออกว่ะ คือผมผมยังไม่การันตีไงเพราะผมไม่รู้ว่ามันพูดอะไรตอนตอนลากลงนะฮะ สายสามไม่ก๊อตด้วย อืม เอาวะเอาวะ ก็อาจจะมีลุ้นเป็นฟีเจอร์ออกมานะฮะไม่รู้เหมือนกัน ตัวที่สาม ไม่น่าออกว่ะ ไม่น่าออกฮะ เป็นทางนี่ครับ เพิ่งได้เบกต้าบูตอนปล่อยกระลิกกันจากไอ้ไอ้ทั้งกับเบกต้าพ่อลูกเนี่ยได้มาสองคนแล้วเนี่ยนะครับในตู้เจ็ดปีเนี่ยครับผมเดี๋ยวขอรีหน้าไปไปหน้าเมนูก่อนแล้วก็กลับมาเปิดใหม่อีกรอบหนึ่ง มา ต้อง reset กันหน่อยนะครับผม ต่อไปครับ multi ฟรีครับผมมา มึงไม่เคยบินแบบเป็นคอมโบกันเลยอะ อืมเป็นร่างผมดำปกติด้วยครับ ไม่ขึ้นเต่ายืดยาวอะไรทั้งนั้นนะผมกระจกแตกแน่ๆแต่กี่ที หนึ่งที หนึ่งทีด้วย ชิบหายแล้ว ผมว่าดวงผมแม่งตู้นี้แม่ง <laughs> มันไม่มาวะ ตั้งแต่เปิดกับพี่ริวซีเข็ดแล้วครับผม เปิดมันเปิดได้ แอล อาร์ อยู่ตัวหนึ่งคือ แอล อาร์ ห้าปีแต่ที่เหลือมันไม่ออกมาเลยออกมายากมากตู้นี้ของผม อือหือสาม multi ผ่านไปครับมันไม่ออกหน้าตู้เลย ต่อไปก็เป็น multi สุดท้ายแล้วครับผมก่อนที่จะจบคลิปนี้กันไปครับเร็วมากเลยเนี่ย นะแต่คุ้มนะครับผมได้เจ็ดปีคู่ของร่างไซยาสี่มาแล้วซึ่งผมก็อยากได้ก็ได้ตามที่ต้องการก็ถือว่า เป็นอะไรที่ดีแล้วดังนั้นเนี่ย multi นี้ มา จะลงเอยอย่างไรก็ไม่สำคัญแล้วอย่างน้อยผมได้มีคลิปโชว์ตัวละครหนึ่งตัวของเจ็ดปีแน่ๆครับ บินเดี่ยวด้วยโอ้โห มาว่ะเขาฉายเดี่ยวว่ะ เขาไม่ต้องการพลังของใครทั้งนั้นนะครับผมยังไงฮะ ตัวอักษรสีลุ้ง ฉายเดี่ยวนี่มันก็ ยังไงยังไงอยู่นะมันจะดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้เลยเวลาฉายเดี่ยวเนี่ยเป็นร่างไซยศาสตร์มาแล้วไซยศาสตร์โผล่บ่อยจัดๆอืมยังไงฮะดูทรงไม่น่าออกว่ะ ไม่ออกจริงเหรอ ท่าไม่เหมือนกันเลยท่าบูกับเฮ้ยเป็นนี่เป็นโกเทงฟ้า support support time limit สรุปก็คือสี่ multi นี่คือผมไม่ออก feature นะไอตู้เนี้ยไอตู้ภาคซูเปอร์โบลี่เนี่ย ดวงกับตู้นี้ผมไม่น่ามาว่ะท่านผู้ชม แต่นะครับยังไงก็แล้วแต่ให้ผมสองร้อยห้าสิบเมตรเจ็ด multi ในคลิปนี้ถือว่าคุ้มค่าแล้วแหละผมได้เจ็ดปีมาแล้วตัวหนึ่งนะเพราะว่าคิดว่าเจ็ดปีอ่ะ มันตั้งบทเส้นทางมันก็เก่งแล้วนะมันก็เก่งมากๆของมันแล้วเพราะว่าทุกทุกอย่างมันมีอยู่ในตัวของมันหมดแล้วอะทุกอย่างของความสามารถในเกมเนี่ยนะครับผมคือ แค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งมากๆแล้วครับผม เจ็ดปีมาแล้ว อาร์ตแม่งอย่างเท่ ก็เดี๋ยวต้องขอเวลาไปปั้นตรงนี้ก่อนนะครับแบบว่าปั้นเป็นขั้น แอล อาร์ แล้วก็อาจจะไปปั้นลิงก์ไหมหรือว่า โชว์แบบลิงก์เลเวลหนึ่งไปเลยดีป่ะเออนะครับผมนะว่ามันเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวนั่นแหละนะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าเกิดว่าใครได้ตัวละครอะไรในกาชาเจ็ดปีก็มาลองแชร์กันได้นะครับผมว่าเปิดกี่เม็ดเกลือไม่เกลือยังไงก็มาลองบอกกันได้นะครับนั่นแหละครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ ไป